สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาลองของกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ เห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้นะคะว่าวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมาลองของนั่นก็คือ Mistine Super Nano Whitening Lotion นั่นเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่า <laughs> เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะคะก็คือมิวเห็นเห็นตัวนี้นะคะจากคลิปของ kyutae oppa นั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะมาลองดูซิว่าอะผิวแบบเราอย่างนี้นะมันจะแบบมีความกระจ่างใสหรือว่าขาวขึ้นบ้างไหมนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขามาในราคาแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะทุกคนใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เราก็เห็นแบบ เขาทารีวิวไปคร่าวๆแล้วเนาะแต่ว่าจะมาแบบ first impression ในแบบมุมมองของ beauty blogger beauty youtuber อย่างเราบ้างนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ มาจะเริ่มด้วยนะคะ ชื่อเต็มๆของเขานั่นก็คือเป็น Mistine Super Nano Whitening Lotion นั่นเองนะคะทุกคน มาในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นั่นเองนะจ๊ะตัวนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจากตัวขวดกันก่อนเลยนะคะทุกคน คือเป็นอะไรที่มีความสีสันน่ารักมากๆเลยโดยเฉพาะสีม่วงตรงนี้นะคะ ซึ่ง <laughs> ก็รู้แล้วว่าเราชอบนะคะ แล้วก็มันจะเป็นทรงแบนๆนะคะ ทุกคนแบบนี้ ซึ่งสามารถแบบเหน็บกับใส่กับกระเป๋าได้โดยที่มันไม่ไม่บวมขึ้นมามากนะทุกคน ถ้าเป็นครีมทั่วไปก็จะเป็นแบบทรงบวมขึ้นมากว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เวลาใส่กระเป๋าอาจจะแบบไม่ค่อย มันอาจจะไม่เรียบเท่าไหร่ แต่ถ้าอันนี้มันจะเป็นแนวแบบตรงๆแบบนี้ ก็สามารถแบบเสียบใส่ในกระเป๋าได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ขนาดก็ประมาณฝ่ามือมิ้วเนี่ยเองนะคะ ก็สามารถที่จะพกไปไหนต่อไหนได้นะ แบบพกไปเดินทางอะไรเงี้ยไม่เยอะมากนะคะ แต่พอขึ้นขึ้นเครื่องอาจจะไม่ได้ เพราะมันมาใน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นั่นเอง ตรงข้างหน้านะคะก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นโลชั่นขาวทาปุ๊บขาวปั๊บนะคะ ทุกคนแบบนี้ อ่ะ อันนี้นะจ๊ะ เออ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นสรรพคุณของเขานะคะ แล้วก็มาในปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็ผลิตที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ก็มีคำเตือนมาให้นะคะ เออ เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆกันนะคะ ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้เขามีเขาบอกว่าทาทาแล้วเนี่ยขาวขึ้นทันทีนะคะทุกคนเขามีแคปซูลอัจฉริยะเป็น super nano white capsule นั่นเอง แล้วก็เข้มข้นด้วยกลูตาไทโอนและก็อ่าเป็น คิว เท็น นะคะทุกคน แล้วก็มี Double ยู วี Filter ก็ช่วยป้องกัน ยู วี ไปอีกนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยก็จะไม่แห้งกร้าน เพราะว่ามี Raspberry Seed Oil นะคะ แล้วก็ Shea Butter แล้วก็ Chamomile Water นะคะทุกคน ทำให้ผิวดูมีสุขภาพดีนั่นเอง กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ เออ นะคะ วงเล็บผิวชั้นนอกเท่านั้นนะคะทุกคน เออ แล้วก็วิธีใช้ก็คือใช้ ทาผิวกายเป็นประจำหลังอาบน้ำเช้าแล้วก็เย็นนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าด้านในเขาเนี่ยเป็นยังไงนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมาลองแกะให้ทุกคนได้ดูเนี่ยแหละนะจ๊ะ มาทุกคนเรามาลองกันนะจ๊ะ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเขย่าให้มันลงมาข้างล่างก่อนนะคะ ให้มันมาตรงหัวก่อนนะคะ พร้อมที่จะ ทำการ ทาครีม อ่ะเดี๋ยวดูเนื้อครีมกัน นี่ทุกคนเนื้อครีมเขาก็อ่ะมันไม่ได้ข้นมากนะคะ แบบนี้ เป็นสีขาวๆ เป็นน้ำๆแบบนี้เลย นี่แบบนี้นะคะ คิวเตเขาบอกว่ากลิ่นเป็นเหมือนแป้งเด็ก อันนี้ก็เหมือนแป้งเด็กนะคะทุกคน เหมือนทาแป้งเด็ก กลิ่นหอมละมุน ลองทาตรงหลังมือดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง นี่ เนื้อค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะทุกคน ไม่แบบ เกลี่ยไม่ยาก มันไม่สากผิวเหมือนครีมที่ทาตัวขาวบางตัวนะคะ ทาง่ายมากด้วย มีความเนียนไปกับผิวมากๆเลยนะคะ อันนี้หลังทา นี่ก่อนทา เฮ้ย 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 มันขาวขึ้นมานิดนึงป่ะทุกคน มีความแบบกระจ่างใสขึ้นมามากกว่าอันนี้ป่ะ อ่าจะเห็นความแตกต่าง เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่แขนกันเลยดีกว่านะคะทุกคน อันนี้เป็นด้านที่ไม่ได้ทานะ อันนี้เป็นด้านที่เราทาแล้วนะกันจ้ะ คือหลังจากที่ลองตะกี้แล้วนะคะ มันน่าจะทาได้ตามปกติเลยเนาะ ไม่ต้องแบบมีพิธีรีตองอะไรมาก โอ้ย เยอะไป เดี๋ยวนะทุกคน ลองดูก่อน มันก็วนๆไปตามแขนปกตินะคะ กลิ่นน่ารักมากๆเลยอะทุกคน เออ มันเป็นครีมทาตัวขาวที่แบบยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ไม่รู้สึกว่าแห้งกร้านอะไรแต่อย่างใด อ่ะ เอามาทาที่มือต่ออีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกถึงความ ขาว กระจ่างใสมากขึ้น นะจ๊ะ มาดูกันนะคะว่ามันจะขาวหรือไม่ขาวอะไรแต่อย่างใดนะคะ กระจ่างใสขึ้นไหม นี่คือด้านที่ก่อนทาทุกคน นี่คือด้านหลังทา เฮ้ย เฮ้ยแก นี่ เฮ้ยมันกระจ่างใสขึ้นมาแบบนิดนึง แต่แบบมัน มันไม่ลอยไม่วอกมันไม่ลอยนะ นี่แกเห็นใช่ไหมไอ้นี่กล้องอ่ะ คือมันแบบมันมันค่อนข้างที่จะแบบ อันนี้คือมันขาวขึ้นมาค่อนข้างหนึ่ง step อะทุกคน เขาเรียกอะไรอะ มันก็ไม่ได้ขาวมากขนาดนั้น แต่ว่ามีความแบบเห็นว่ามันดูมีความขาวขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคน เฮ้ยแก ไม่ใช่เล่นๆนะ ในราคา ยี่สิบห้า บาทอะ เอาจริง แกมีความอึ้งนิดนึง อ่ะ ดูเทียบจริงๆ เฮ้ยแกมันเห็นชัดเจนนะ แสงหรือเปล่า เพราะแสงหรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้ย อันนี้เห็น เห็นชัดเจนเนี่ยไหม อันเนี้ย อันนี้คือก่อนใช่ไหม นี่คือหลัง นี่ เอ้ย มันคนละสีอะทุกคน มันแบบมีความกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงอะตรงเนี้ย ก็คือรสอะ ไปใช้กันทุกคน ดีงามมากเนี่ย จะมาลองให้ดูแค่นี้นะคะ แล้วก็ลองดูเนื้อ ดูสี ดูกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยสรุปก็คือมันทำให้ผิวเรามีความกระจ่างใสขึ้นมาจริงๆนะคะ ไม่จกตานั่นเองนะจ๊ะ ลองแล้วก็รู้สึกว่าเออมันขาวขึ้นจริงๆนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่าย ไม่เหนียวนั่นนะเหมือนครีมทาตัวขาวอื่นๆทั่วไปนะคะ แล้วก็หลังทาแล้วมีความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ได้เหนียวเนอะหนะมากทุกคน แล้วกลิ่นเขาก็เป็นแบบเป็นแป้งเด็กนะคะ หอมอ่อนๆ แล้วก็ไม่ฉุน คือดมไกลๆไม่ฉุนเลย แต่ว่าดมใกล้ๆก็ ดมใกล้ๆก็ไม่ได้ฉุนมากนะ เหมือนเราทาแป้งเด็กจอร์นสันอะ คือเปรียบเทียบประมาณแบบแป้งเด็กจอร์นสันสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ นี่ เฮ้ยมัน ไม่ธรรมดานะคะทุกคนลองดูกันได้นะคะคือสีผิวมิวเนี่ยจะบอกว่าเป็นสีผิวประมาณไปทางโทนแบบกลางๆนะก็ไม่ได้ขาวมากแต่ก็ไม่ได้ดำคล้ำแบบอะไรแต่อย่างใดนะคะเป็นสีกลางๆเป็นโทนเหลืองออกไปแนวออกไปแนวโทนกลางๆสีเหลืองโทนเหลืองนั่นเองนะคะทุกคนก็ได้เป็นประมาณนี้เลยทีเดียวนะคะสำหรับการลองของ Mistine Super Nano Whitening Lotion ทุกคนใครอยากแบบทาปุ๊บแล้วขาวปั๊บจริงๆเนี่ยไปลองซื้อกันได้และแถมแบบถูกและดีจริงๆนะคะทุกคนมาในราคา ยี่สิบห้า บาทจริงๆนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่ได้มาอวยของให้เขาแต่ว่าแกมันดีจริงๆอ่ะเออไปซื้อกันได้นะคะคือลองครั้งเดียวก็รู้เลยว่ามันดีเนี่ยอะนะจ๊ะถ้าใครแบบอยากลองเขากระจ่างใสดูอีกขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะคะก็ไปลองดูกันได้นะจ๊ะของ Mistine Lotion นั่นเองแต่เขาไม่ได้บอกมานะว่าป้องกันแบบเป็น เอส พี เอฟ เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะเขาบอกว่ามีแค่ ยู วี filter เฉยๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะผสมกับครีมกันแดดไหมแล้วก็ลองดูนะคะหรือใครที่มีครีมทาตัวขาวอยู่แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เหมือนแบบถ้าครีมทาตัวขาวของของเราอะ่ะมันมีความเหนียวเนื้อหนามากเกินไปอะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้ไปผสมได้ซึ่งมิคิดว่าน่าจะทำให้อ่ะมันจะบิวรวมกันให้แบบทาง่ายขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวมิจะลองดูอ่ะมาค่ะทุกคนกลัวคลิปมันจะสั้นไปนะคะก็เลยอยากจะมาลองผสมกับครีมทาตัวที่มีอยู่เนี่ยลองดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้มิวใช้เป็นของจินนายนะคะจาก Be Love Mood นั่นเองนะคะที่แบบทาตัวขาวอะไรเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมกันนะคะอ่ะเดี๋ยวทาตัวนี้ไปก่อนอันนี้มันจะมีความข้นใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็จะมาลองผสมกับตัวอันนี้นะโลชั่นของมิสทีนลงไปคืออย่างละครึ่งๆก่อนดีกว่าอ่ะดูให้มันเท่าๆกันนะทุกคนแล้วก็ทำการเกลี่ยๆนะแล้วก็เอามาทาที่ตอนที่ยังไม่ได้ทานี่แหละทาไปเลยแต่อันนี้คือเหมือนจินนายอ่ะทุกคนมันจะต้องแบบเกลี่ยให้มันดีๆนิดนึงนะแต่คือถามว่าเนียนไหมมันก็เนียนนะคะแต่ว่ามันยังมีความแบบแอบแห้งนิดนึงถ้าเราแบบไม่เกลี่ยให้มันดีๆอ่ะทุกคนแต่ถามว่าพอทาไปสักพักหนึ่งมันก็จะขาวกระจ่างใสนั่นแหละนะจ๊ะของจินนายนะคะมันต้องทิ้งไว้ประมาณแบบทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณห้านาทีอะไรเงี้ยมันถึงจะเห็นว่าเอ้ยมันแบบมีความขาวกระจ่างใสขึ้นมาเนาะแต่อันนี้ก็คือได้ผลเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าถามความ speed ความกระจ่างใสเนี่ยมิสทีนเขาทำได้ดีกว่านะคะเพราะว่าจินนายเขาจะต้องแบบทำการเซตนิดนึงบางทีมันก็ติดขนนะทุกคนใครมีขนอาจจะติดอาจจะติดขนได้แต่ว่าในส่วนของมิสทีนเนี่ยมันไม่มีการติดขนนะคะหลังทาอันนี้จินนายผสมกับมิสทีนนะคะมันก็จะมีความกระจ่างใสขึ้นมาแบบกว่ามิสทีนด้วยนะคะเพราะว่าเขาได้จินนายไปผสมนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าซูมใกล้ๆอ่ะมันจะเกิดอาการครีมก็จะติดขนนิดนึงนะคะแต่ว่ามิสทีนเนี่ยไม่เป็นนั่นเองนะคะนี่ จริงเอาไปผสมให้มันแบบผสมมิสทีนเยอะกว่าจินนายก็ได้นะคะ มันจะได้สัดส่วนที่แบบว่าเออแบบที่มันดีกับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะทุกคนเออก็เป็นประมาณนี้ค่ะที่มิ้วมาลองของให้คนได้ดูนะคะกับ Mistine Super Nano Whitening Lotion นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็ไปซื้อตามกันได้ซึ่ง ซื้ออันเนี้ยยี่สิบห้าบาทกับอันเนี้ยเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะไม่แน่ใจ เวทน้ำหนักเอาดูนะคะว่ามันจะแบบเป็นประมาณไหนนะก็เลือกกับก็เลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะทุกคนอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะ ไปแหละ บ๊ายบาย